ปวดมาก เวลาเรานั่งนานๆมันก็จะปวด เวลาเราก้มนานๆมันก็จะปวดค่ะ กระดูกมันจะงอกออกมาตรงนี้เลย เขาก็ดึงให้
มีความรู้สึกว่าเจ็บเข่าแป๊บๆนะถ้ามีความรู้สึกว่าเจ็บเข่าแป๊บๆแล้วอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับเพราะว่าผมใช้ด้วยตัวเอง
ว่าบางครั้งน่ะก็ได้ยินเสียงมีเข่าเหมือนกับมีเสียงเดินเดินเดินขาด้านซ้ายมือลงน้ำหนักลงไม่ได้มันปวดจี๊ดขึ้นมาทันทีเลยปวดแบบณจุดนั้นนะบอกไม่ได้ว่าดิฉันชื่อเอียงโลแซ่เอียนะคะปัจจุบันนี้ก็อายุ
สวัสดีค่ะ
62 ปีแล้วค่ะว่าบางครั้งน่ะก็ได้ยินเสียงมีเข่าเหมือนกับมีเสียงนะที่เช็คสุขภาพประจำปีเขาก็จะบอกว่าอ๋อนั่นก็ปกติแหละคนอายุเยอะแล้วน้ำหนักตัวกดมันก็จะเป็นอย่างนี้ก็ไม่ได้ใส่ใจจนกระทั่งประมาณ2 ปีที่แล้วเดินเดินเดินจะไปซื้อกับข้าวขาด้านซ้ายมือลงน้ำหนักลงไม่ได้มันปวดจี๊ดขึ้นมาทันทีเลยปวดแบบณจุดนั้นนะบอกไม่ได้ว่ามันปวดตรงไหนคือรู้แต่ว่ามันลงน้ำหนักไม่ได้พอลงไปปุ๊บมันก็จะเจ็บเหยียดขาลงไปปุ๊บก็จะเจ็บวันนั้นต้องใช้วิธีเดินแบบกระต่ายขาเดียวเลยอะค่ะเดินเขย่งเขย่งเขย่งไปดีบูนผงเนี่ยดีมากเลยอะค่ะใน1ซองใน1กล่องนะซึ่งมีทั้งหมด5ซองเนี่ย ดิฉันทานแค่3ซองที่จริงทาน2ซองแรกเนี่ยก็เดินได้ปกติแล้วนะคะขาซ้ายเนี่ยสามารถเหยียดตรงได้จากเมื่อก่อนเนี่ยต้องงอนิดนึงมันเหมือนกับว่ามันไม่กล้ามันจะเอ็นมันเป็นยังไงก็ไม่ทราบคือว่าเหยียดตรงไม่ได้วันที่2เนี่ยก็เริ่มเหยียดตรงได้เดินก็สามารถลงน้ำหนักซ้ายขวาซ้ายขวาเดินได้กลับไปเดินได้เหมือนกับชีวิตปกติดิฉันก็เลยประทับใจตัวผลิตภัณฑ์นี้มากก็เลยอยากจะมาบอกกับเพื่อนเพื่อนว่าหากว่าท่านไม่สามารถแก้ไขในจุดที่เรามีปัญหาได้เนี่ยทดลองผลิตภัณฑ์ของดีบูนแล้วทุกวันนี้ขอเรียนให้ทราบว่าดิฉันเนี่ยไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเลยนะคะ 4-5 เดือนแล้วอาการต่างๆก็ไม่ได้กลับมาเป็นมันก็หายขาดไปเลยทำให้ดิฉันประหยัดเงินไปได้เยอะมากเลยก็อยากจะฝากท่านที่มีปัญหาเหมือนแบบดิฉันนะคะลองทดลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนผมมั่นใจได้ว่าท่านต้องประทับใจจริงๆค่ะดิฉันประทับใจในตัวดีบูนดีบูนดีจริงๆค่ะ
ฉันชื่อ ฉัตรวิริยากุลทัศน์มงคลสิรินะคะ อาชีพเป็นพนักงานบัญชีค่ะ อายุ 56 ปี ปวดมาก เวลาเรานั่งนานๆมันก็จะปวด เวลาเราก้มนานๆมันก็จะปวด คือได้ตกจากที่สูงอีกต่างหาก แขนหักสองข้างเลยนะคะ แต่ข้างนี้แค่ร้าว ข้างนี้คือหักเลยค่ะ กระดูกมันจะงอกออกมาตรงนี้เลย เขาก็ดึงให้ไม่ได้ผ่าตัดนะคะ ก็เข้าเฝือก แล้วพอมันหายดีประมาณเดือนหนึ่งมันก็เริ่มใช้งานได้ เราใช้งานไปเนี่ยอาการมันก็ยังเจ็บ คือใช้แล้วมันก็ยังเจ็บอยู่อะค่ะ ก็กินแค่ยาคลายกล้ามเนื้อกับยาคลายเส้น ซึ่งเราก็รู้ว่าผลข้างเคียงมันเป็นยังไงก็เลยไม่กิน ก็เลยมันก็ยิ่งปวดยิ่งปวดเราต้องนั่งทำงานมาก เรานั่งนานไม่ได้ ตอนนอนนี่รู้สึกแขนขาเราชาไปหมดเลย ตื่นขึ้นมาแขนข้างซ้ายนี่กระดุกกระดิกไม่ได้เลยอะค่ะ มีผู้แนะนำให้เราใช้ดีบูนผง เราก็เลยเอ้ยมันดีจริงเหรอ เราก็เลยลองใช้2ซองแรก พอตื่นขึ้นมารู้สึกปวดเนื้อปวดตัว เราก็เอ้ยทำไมมันปวดอย่างนี้ เราก็เลยไม่ละความพยายาม เขาบอกว่ากินต่อไปแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้น กินหมดไป6กล่อง กินวันละซองนะคะ ซองเดียวหลังอาหารเย็นแค่อาทิตย์เดียวเรารู้สึกว่าอาการปวดตรงนั้นมันหายไปแล้ว ปวดกระดูก ปวดหลัง ปวดสะโพก มันดีขึ้น เราก็เลยกินต่อไปเรื่อยๆ กินจนหมด6กล่อง อาการปวดหายไปเลยนะคะ หายจริงๆค่ะดิฉันเป็นลูกค้าจริงๆนะคะ ไม่ได้มาเป็นหน้าม้านะคะ ใช้เองจริงๆ เห็นผลจริงๆ อาการปวดของเราหาย เราถึงกล้ามาคุยให้ท่านทุกคนฟังว่ามันดีจริงๆ เราประทับใจการเดินเหินหรือการนั่งนานๆ เพราะปกตินี่เป็นคนที่ชอบตัดหญ้าเอง สามารถตัดหญ้าได้ ตัดหญ้าที่บ้านได้เองหมดเลยอะค่ะ มันยอดจริงๆนะคะ ดีบูนผงสุดยอดมากๆเลยค่ะ
ชื่อสุรศักดิ์ชุมคงนะครับ ผมอายุ 68 แล้วครับ ปีนี้ 68 ปีแล้ว แล้วจากการที่ ผมขึ้นสะพานลอยหรือเดินขึ้นสู่ที่สูงเนี่ยนะมันทำให้ผมมีความรู้สึกว่าผมเจ็บเข่านะ แล้วหลังจากมีความรู้สึกว่าเจ็บเข่าแป๊บๆเนี่ยนะ บังเอิญผมมีดีบูนอยู่ที่บ้านนะ พอรุ่งเช้าขึ้นอีกวันหนึ่งหลังจากกินข้าวแล้วผมก็ใช้ดีบูนเนี่ยกินเข้าไป1เม็ดนะแล้วใช้เวลาแค่กินไป3วันเท่านั้นนะ ในความรู้สึกที่มีว่าอาการเจ็บเข่านั้นมันหายไปเลยนะครับ แล้ว มันหายเป็นปลิดทิ้งนะครับ ผมยอมรับเลยว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ยที่ชื่อว่าดีบูนเนี่ยดีจริงๆยอมรับเลยว่า เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีนะ แล้วก็อยากจะเผยแพร่นะให้คนทั่วไปเนี่ยได้รู้ว่า สินค้านี้ดีจริงนะครับเพราะว่าผมใช้ด้วยตัวเองแล้วไม่มีใครมาว่าจ้างผมนะแล้วในกรณีที่ ใครมีปัญหาเจ็บเข่าเหมือนกับผมนะก็ฝากไว้ว่าให้ เอาดีบูนเนี่ยไปใช้นะครับ รับรองว่าจะได้ผลนะครับ และไม่ควรที่จะ เขาเรียกว่า ถ้ามีความรู้สึกว่าเจ็บเข่าแป๊บๆแล้วอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ ถ้าปล่อยทิ้งไว้มันจะมีปัญหาในการที่จะเยียวยานะถ้าเหมือนผมเนี่ยว่าผมเจ็บเข่าแล้วพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะผมหลังจากกินข้าวผมก็กินดีบูนเข้าไป แค่3 วันนั้น เห็นผลเลยว่า อาการเจ็บเนี่ยมันหายไปเลย ใครที่มีปัญหาเหมือนผมนะผมขอแนะนำเลยดีบูนนะ รับรองได้ว่าดีจริงๆ เพราะว่าผมใช้มาแล้วมัน เห็นผล